สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ นำภาพพระสมเด็จพิมพ์แซยิดหลวงปู่ภู วัดอินทาราม บางขุนพรหมกรุงเทพมหานครครับ ชื่นใจมากๆ รุ่นนี้พิมพ์นี้ยอดนิยม ย้อนยุคนะครับ พิมพ์ เป็น พระสมเด็จนะครับ พิมพ์แซยิดหลวงปู่ภูย้อนยุคนะครับ ปี 2540 กว่าๆนี่แหละครับ ผมได้ มานานแล้วนะครับ ผมก็เก็บสะสมบูชาไว้ วันนี้ปีใหม่นะครับ 2567 วันนี้ปีใหม่นะครับ ก็นำมากราบสักการะ มาขอพรมาบูชาระลึกนึกถึงนะครับ เรื่องของบารมีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์นั้น สุดยอด สุดยอด เรียกว่าองค์เดียวนะครับ เลี่ยมติดตัวบูชาติดรถติดบ้านที่สำนักงานโชคดี เป็นสิริมงคลปลอดภัย สมความปรารถนา ทุกประการแน่นอน นะครับ ความเชื่อของผมนะครับ ความเชื่อของ บิ๊กแอ๊ด ก็ฝากไว้ หลายท่านก็เคยมาคุยให้ผมฟังในรายการเหมือนกัน ว่าท่านมีเมตตามากๆนะครับ เราไม่ต้องมีรุ่นเก่าๆ เรารุ่นเก่าหายากเขาเนี่ย รุ่นที่วัดเขาทำย้อนยุค ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามีมวลสารเก่าผสมอยู่ นะครับ พุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ พิธีสำคัญนะครับ อัญเชิญพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี บารมีเจ้าพระคุณสมเด็จโต พรหมรังสี บารมีหลวงปู่ภู นะครับ ก็เป็นสิริมงคลมากๆ เป็นความศักดิ์สิทธิ์ มหานิยมแคล้วคลาดนะครับ นิรันตรายนะครับ ทุกประการแหละนะครับ ขอเพียงเคล็ดลับง่ายๆ อันนี้ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อท่านสอนผมนะครับ ขอเพียงแต่เรามีความตั้งใจมีความศรัทธา ให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ บูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และระลึกถึงท่าน นะครับ ขอพรตามความ ตั้งใจ ตั้งมั่น นะครับ พร ความประสงค์ที่ท่านขอนั้นจะสำเร็จได้ไม่ยากแน่นอนนะครับ เป็นอย่างนี้มาเยอะแยะเป็นอย่างนี้มาหลายท่านหลายคน นะครับตัวผมเองบิ๊กแอ๊ดเนี่ยก็ทำอย่างนั้น นะครับ บูชาเป็นที่สุดนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากทุกท่านอาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย นะครับ เรื่องพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแคล้วคลาดปลอดภัยสายเหนียวสาย เมตตามหานิยมแล้วครบเครื่องแน่นอนกับ พระผงสมเด็จพิมพ์แซยิดพิมพ์ยอดนิยมย้อนยุคแห่งวัดอินทราม บารมี หลวงปู่ภูคุ้มครองทุกท่านนะครับให้โชคดีสมความปรารถนาท่านใดมีประสบการณ์เขียนมาบ้างก็ได้นะครับขออนุญาตเลยนะครับสนุกสนานเพลิดเพลินกับ คนที่เราชอบมาบูชาพระต่างๆด้วยกัน สบายๆและมีความสุข ผมว่า เรามีรอยยิ้ม มีความสุขมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้ว นะครับมีศีลห้าสักข้อหนึ่งหรือมีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณบิดามารดาผู้มีพระคุณแล้วความสำเร็จโชคดีเกิดขึ้นกับเราได้ง่าย ได้ง่าย ไม่ยากอย่างแน่นอนต้องสำเร็จโชคดีแน่นอน วันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดี สมความปรารถนาบารมีหลวงปู่ภูคุ้มครองทุกท่าน ให้ร่ำรวยเฮงๆ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ